เคสวันนี้นะคะก็เพิ่งจะเยียวยานะคะเหยื่อของนาร์ซิสซัสนะคะ เรียกได้ว่าเธอสะสมมานานจนเริ่ม ออกอาการเรียกว่า เออเบลอเบลอนะคะซึมเศร้า ไม่ออกไปไหนเก็บตัวนะไม่อยากอาบน้ำไม่อยากหวีผมนะแล้วก็ เธอยังคงทำงานบ้านทุกอย่างตามปกติแต่เธอจะแบบ เรียกว่าจำไม่ค่อยได้ ว่า คือความเป็นซึมเศร้าของเธอมันทำให้เธอ รู้สึกสับสนแล้วก็พอได้พูดคุยกับเธอนะที่ครูบอกว่าเป็นเหยื่อนาร์ซิสซัสเพราะว่า เธอ ต้องทนนะคะอยู่ในสภาพที่ว่าสามีมีอีกบ้านหนึ่งแต่สามีนั้นบูชาผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยมากกว่าเธอแถมยังไปจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงคนนั้นด้วย จดทะเบียนสมรสกับเมียน้อยค่ะจนเธอไม่สามารถทำอะไรได้ปกติเธอก็ไม่มีปากเสียงอยู่แล้วเธอก็คงไม่คิดจะไปฟ้องอะไรกับใครเพราะว่าสามีเป็นประเภทวัตถุนิยมเป็นนาร์ซิสซัสที่เป็นวัตถุนิยม คือเขาแต่งงานกับเธอเพราะเหตุผลนะคะบางประการ เป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือคือเธอ นะเอื้ออะไรบางอย่างเสร็จพอแต่งปั๊บ แล้ว เธอเป็นคนที่ไม่มีฐานะเนื้อปะไม่ใช่ไม่คือฐานะทางบ้านอ่ะไม่สู้เขาไม่ได้เขาก็เลยกลัวนะขนาดจะแต่งงานยังกลัวว่าภรรยาจะมาฮุบสมบัติจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ให้ใช้นามสกุลไม่จดทะเบียนสมรสแต่ว่ามีลูกให้เขาอะไรให้เขาเสร็จ แล้ว เขาเนี่ย ไปเข้าสังคมแล้วไปสังคมอะไรบางอย่างเขาไปเจอผู้หญิงที่ ฐานะทางการเงินดีกว่าเขาด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปจีบผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในฐานะผู้หญิงคนนั้นรู้ด้วยนะว่าเขามีลูกมีเมียแล้วแต่ทำไงได้คนเราบางทีก็ไม่มีเรื่องของฮิริโอตตัปปะแต่เขาก็ไปบอกกับผู้หญิงคนนั้นว่าประมาณแบบนะสตรอเบอรี่ทั่วๆไปที่ผู้ชายนะจะ พวกนาร์ซิสต์จะไม่พูดว่าตัวเองเป็นคนผิด เขาจะสร้าง story สร้างทุกอย่างว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีเป็นผู้หญิงที่แบบว่า มา เขาไปบอกกับผู้หญิงคนนั้นนะแล้วก็ไปบอกคือเธอไปทราบมาอีกทีหนึ่งว่าทำนองว่าเป็น one night stand แบบมาเจอกันแล้วมีอะไรกันแล้วท้องเขาเลยต้องรับผิดชอบแต่จริงๆเรื่องจริงไม่ใช่แบบนั้น เรื่องจริงไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าก็เขาต้องการที่จะพูดว่าเธอเป็นผู้หญิงไม่ดีเพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกว่า ก็ไม่แปลกที่เขาจะไปมองหาผู้หญิงดีๆเขาก็จะไปบูชาเชิดชูผู้หญิงคนนั้นแล้วก็พูดเขาเป็นเรียกเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างร้ายแรงมากๆนะคะ ความเป็นนาร์ซิสซัสความเป็นบุคลิกภาพหลงตัวเองนะคะ เขาเนี่ย จะโยนความผิดทั้งหมดในการมีเมียน้อยให้กับฝ่ายหญิงฝ่ายภรรยาว่าภรรยา เรียกว่า ไม่ได้ทำหน้าที่ไม่ได้ให้กำลังใจไม่เคยนู่นนี่นั่นแล้วทีนี้นะคะ ตัวภรรยาเนี่ยถูกพูดทุกวัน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 นะแล้วก็ยังพูดอีกว่าภรรยาเป็นภาระ ไม่ช่วยกันทำมาหากินทั้งที่เธอทำงานเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาดดูแล สามีลูกอีกสองดูแลแม่สามีพ่อสามีดูแลแม้กระทั่งแบบ เรียกว่า อะไรนะ น้าลูกคือเขาเป็นครอบครัวใหญ่ เป็นครอบครัวใหญ่นะ เธอดูแลทุกคนเลยอะนะคะและ แล้วสามีอะก็พยายามพูดกับเธอพยายามจะบอกเธอว่า คุณได้มาอยู่ในบ้านนี้ก็บุญแค่ไหนแล้วเพราะฐานะแตกต่างกันนะเนี่ยเขายอมรับคุณคุณต้องทำงานให้ทุกคนผู้หญิงคนนี้เอาจริงๆนะ เท่าที่เธอเล่าให้ครูฟังอันนี้ครูมองจากมุมคนนอกเข้าไปนะ อารมณ์ประมาณว่าเธอนี่เหมือนกับ General เบ้อะคือเหมือนเบ้ในบ้านทำทุกอย่างที่คนอื่นไม่อยากทำ นะแล้วเขาก็มีพี่น้องหลายคน แล้วเขาก็มีสะใภ้คนอื่นๆนะเขาปฏิบัติต่อเธอเหมือนเป็นคนชั้นสองค่ะ คือสะใภ้คนอื่นนะแม่สามีนะ เคยบอกให้เธออ่ะเหมือนทำนองว่า หยิบกระเป๋าของสะใภ้อีกคนสะใภ้เล็กกว่าไปหยิบในรถมาให้หน่อยคือใช้เหมือนใช้คนรับใช้อ่ะ เพียงเพราะว่าเธอ ฐานะแตกต่าง ถูกทรีตแบบนั้นจริงๆค่ะ แล้ว พอสามีนอกใจมีเมียน้อยนะคะเขาไม่ได้มีความขอโทษเขาไม่ได้มีอะไรเขาบอกว่า เขาพูดคำอยู่คำหนึ่งว่าบางทีคนเรามันหน้าตามันก็ต้องสมกันไหม และ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะตัวสามีเธอทำให้เธอรู้สึกด้อยค่า ทำให้เธอรู้สึกตัวเล็กทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเนี่ยหลุดเข้ามาในบ้านทรายทองโดยที่เธอไม่ได้คู่ควรเธอมาจากครอบครัวแบบยากจนเธอมาอยู่กับฉันได้เธอก็บุญแล้วเพราะเธอต้องอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัวเธอไม่ต้องเรียกร้องอะไร นี่คือสิ่งที่เขาปฏิบัติต่อเธอแล้วเขาไปมีผู้หญิงคนหนึ่งนะไปออกงานด้วยกันไปโน่นมานี่ด้วยกันคบกันเป็นแฟนเป็นจริงเป็นจังแล้วบอกกับเธอว่า ก็ต้องเอาผู้หญิงคนนั้นไปออกงานด้วยกันสิเพราะว่าเขาเป็นหน้าเป็นตาเขาเป็นคนที่แบบเสมอกันฐานะทัดเทียมกัน เธอจะไปออกยังไงล่ะแต่วันเธอก็ต้องดูแลพ่อแม่ฉันเธอต้องดูแล คือใช้ภรรยาดูแลพ่อแม่ดูแลทุกคนในครอบครัวแต่ตัวเองปฏิบัติต่อภรรยาเยี่ยงคนใช้ เยี่ยงพนักงานในบ้าน นะเหมือนแม่บ้านไม่ให้เกียรติไม่ให้อะไรจนสุดท้ายคือเธอก็ไม่รู้จะพูดยังไงพอเธอทะเลาะทุกครั้งที่เธอทะเลาะที่เธอแบบเธอไม่โอเคที่สามีเธอมีคนอื่นเขาก็จะดึงไพ่ใบเดิมว่าฉันเลือกเธอก็ดีแค่ไหนแล้ว เธอได้มาอยู่บ้านหลังเนี้ย นะฉันเลือกเธอก็ดีแค่ไหนแล้ว คือเขาเหยียบเธอจนแบบโหเอาจริงๆนะขนาดครูว่าครูมืออาชีพนะ ครูฟังแล้วครูยังของขึ้นเลยค่ะ แบบกำหมัดแบบ อยากจะชกหน้าคนคนนี้มากๆแต่ครูเราก็ต้องนึกในใจไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นมืออาชีพเราไม่ได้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 แต่ว่าในใจแบบ นะ สุดท้าย เขาพอลูกเริ่มโตขึ้นตอนแรกเขาลูกร้องไห้อะคือเขาคบกับผู้หญิงคนนั้นเขาทำอย่างนี้มาตั้งไหนแต่ไรแล้วพอมาถึงจุดหนึ่งผู้หญิงคนนี้บอกเริ่มไม่ไหวเริ่มซึมเศร้ากินเริ่มแบบเห็นสามีตัวเองไปเที่ยวกับผู้หญิงอื่นโพสต์ลงแบบแบบคือพูดง่ายๆนะถ้าคนที่ไม่รู้นะคะคนนอกมองเข้ามานึกว่าเขาสองคนเป็นสามีภรรยากันค่ะ แต่จริงๆแล้วเธอเป็นภรรยา สุดท้ายเธอเปิดใจเธอบอกสามีเธอไม่ไหวเธอรู้สึกว่าทำไมเธอไม่ได้รับเกียรติทำไมคุณไป มีเมียน้อยนะ แล้วเขาก็เลยไปคุยกันกับผู้หญิงคนนั้นบอกอ้าวถ้าอย่างนั้น งั้นฉันก็ไม่ต้องเป็นเมียน้อยสิ ก็จะไม่เขาว่าฉันเป็นเมียน้อยใช่ไหม งั้นเราก็จดทะเบียนกัน คือผู้หญิงคนนั้นไม่ได้รู้สึกผิดด้วยนะคะที่เป็นมือที่3ของทำลายครอบครัวเขานะ ผู้ชายค่ะสามีเธอค่ะก็เลยไปจดทะเบียนค่ะ ไปจดทะเบียนกับผู้หญิงคนนั้นค่ะแล้วเอาทะเบียนสมรสมาให้ภรรยาดูบอกนี่ไงเขาไม่ใช่เมียน้อย เขาเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ทีนี้เธอ คือ เธอนอนร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือด เธอไม่กล้าบอกลูกเพราะสามีเธอบอกกับเธอว่า ลองบอกลูกสิ ลูกจะได้ ใจหัวใจสลายไปนี่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องให้เด็กรู้ถ้าคุณอยากจะฆ่าลูกทั้งเป็นคุณก็เอาไปให้ลูกดูเลย โอ้ my god คือ สามีเธอ นะสุดยอด แล้ว เธอ คือเคยพูดตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วที่ว่าแบบตอนที่เขาทำร้ายจิตใจเธอใหม่ๆเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม ที่เขาแต่งงานกับเธอ นะ สินสอดก็ให้ไม่ได้ขอมาฟรีๆ นะแล้วจริงๆตอนที่เขาแต่งงานกันนะเขาก็ support ครอบครัวคือเหมือนกับว่า ช่วงนั้นน่ะฝ่ายผู้หญิงมีปัญหาเดือดร้อนนะคะฝ่ายเดือดร้อนเรื่องเรียกว่า แม่ป่วยแล้วเขาก็อาจจะไปช่วยแก้ปัญหาบ้างเขาก็เลยแบบเอาเงินตรงเนี้ยนะคะไปช่วยแล้วหลังจากนั้นก็แต่งเข้ามานะเขาผู้หญิงนี้เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณดังนั้นเธอจึงต้องเก็บกดเอาไว้นะคะเก็บกดเอาไว้แต่สุดท้ายเธอก็รู้สึกว่าสามีปฏิบัติกับเธอเหมือนมันไม่มีค่า และที่หนักที่สุดก็คือไปจดทะเบียนกับผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยที่เป็นมือที่3นะแต่เธอไม่มีทะเบียนสมรส เธอไม่มีทะเบียนสมรส เธอ กลายเป็นแบบเธอก็ถามเธอก็มาปรึกษาครูนะตอนนี้เธอบอกว่าเธอไม่ไหวแล้วนะคะเธอซึมเศร้าก็คือจิตแพทย์ส่งมาอีกทีหนึ่ง เพื่อมาทำการสะกดจิตแล้วก็มานั่งพูดคุยกัน เธอบอกว่า เธออยู่ท่ามกลางความรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอะคับข้องใจ ถ้าเธอโวยวายอะไรขึ้นมาเรื่องที่เขานอกใจ เขาจะทวงบุญคุณเธอทันทีว่าตอนแม่เธอป่วยตอนนั้นใครเป็นคนไปจ่ายค่ารักษา ใครเป็นคนไปช่วย ถ้าไม่มีฉัน เป็นผู้ชายแบบไหนก่อนดีกว่านะคะ นาร์ซิสซิสต์จริงๆค่ะ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางทุกครั้งที่มีปากเสียงมีการทะเลาะนะ เขาจะทิ้งไพ่ว่า ฉันมีบุญคุณต่อครอบครัวเธอ แล้วก็ทิ้งไพ่ว่าเธอได้มาอยู่ในบ้านนี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจริงๆ เธออยากจะออกไป แต่เธอก็ห่วงลูกสองคน ไม่อยากให้ลูกมีปัญหานะ ก็เลยมาคุยกันว่าเธอจะสะกดจิตว่าจะอยู่กับนาร์ซิสซิสต์คนนี้อย่างไร ให้ ไม่รู้สึกทุกข์ร้อน เพราะตอนนี้เธอทุกข์ร้อน เพราะเธอ ครูก็เลยบอกว่ามันเป็นปัญหามันอยู่ที่เธอ ส่วนหนึ่ง คือครูไม่ได้บอกว่าเธอผิดนะ เขาอะคือเขาเป็นนาร์ซิสซิสต์ไง ปัญหามันอยู่ที่ว่าเธอนั้นอยู่กับนาร์ซิสซิสต์โดยอยู่ไม่เป็นตรงที่ว่าเธอเชื่อคำพูดทุกคำที่เขาพูด นึกออกไหม ผู้หญิงหลายคนโดนนาร์ซิสซิสต์ทำแบบเนี้ยนะ พอไปแต่งงานกับนาร์ซิสซิสต์ปั๊บเนี่ย เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเบี้ยล่างนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเสียงคุณไม่มีความหมาย เขาจะให้คุณลาออกจากงานหรือก็แล้วแต่ทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งครอบครัวคุณมาอยู่กับเขา แต่ในฐานะที่เป็นบุญคุณของเขา นาร์ซิสซิสต์เวลาช่วยเหลือใครไม่ได้ช่วยเหลือเพราะอยากช่วยเหลือ แต่ช่วยเหลือเพื่อที่จะได้ควบคุมคุณ ช่วยเหลือเพื่อที่จะให้คุณนั้นไปติดหนี้บุญคุณเขา แล้วถึงเวลาที่คุณมีปัญหากับเขา คุณง้องแง้งขึ้นมาพอเขาไปมีเมียน้อยพอคุณจะพูดอะไรเนี่ย เขาก็จะบอกว่าทำไมจะมีความสุขไม่ได้หรือยังไง แล้วทนไม่ได้นะ แล้วจำได้ไหมว่าตอนแม่เธอป่วยใครอะดึงมาอีกแล้ว เขาจะดึงไพ่บุญคุณบ่อยมากๆ นี่คือนาร์ซิสซิสต์นะคะ ครูก็เลยบอกว่าโอ้ก่อนแต่งงานเนี่ยมีบ้างไหม เขาบอกว่ามีค่ะ คือผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าตอนที่เขามาช่วยเหลือ ตอนเขามาช่วยจริงๆ เขาช่วยหนเดียว มาช่วยจริงๆ แล้วเขาก็เลยคบกันตั้งแต่ตอนนั้นมา แล้วเขาก็ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าจริงๆเธอได้ยินผู้ชายคนนี้เขามีสัญญาณมี red flag ตั้งแต่แรกแต่เธอไม่ได้เธอมองข้ามเธอคิดว่าคงไม่เป็นไรนะคะ red flag ก็คือพวกนาร์ซิสซิสต์พวกนี้นะคะ เวลาเขาทำดีอะไรเขาจะพูดทวงบุญคุณ ตอนนั้นเธอก็ก็เขาก็มีบุญคุณต่อหนูจริงๆนะคะ แต่พอมาอยู่ก็ด้วยกันเนี่ย เธอบอกว่าเธอไม่เคยรู้สึกเหมือนตัวเองมีค่า นี่คือนาร์ซิสซิสต์เขาดูดพลังเธอ เหมือนกับเธอไม่ใช่เป็นสะใภ้เหมือนกับสะใภ้คนอื่นๆ เขาปฏิบัติต่อเธอแล้วใช้คำพูดแบบนี้ซ้ำๆว่าเป็นบุญของคุณแค่ไหนที่ได้มาอยู่ในบ้านหลังนี้ ในฐานะสะใภ้แล้วไม่ใช่เขาคนเดียวค่ะ อันนี้เป็นนาร์ซิสซัสทั้งครอบครัวค่ะ ตัวแม่สามีก็ปฏิบัติกับเธอแบบนั้นเหมือนกัน เวลาตั้งโต๊ะกินข้าวก็จะเรียกสะใภ้คนอื่นๆ เรียกคนที่ ฐานะดี แม่สามีเธอจะชอบเฉพาะสะใภ้ที่มีฐานะดีเท่านั้น นะคะ มีสะใภ้อยู่2คนที่ไม่มีฐานะ ฐานะไม่ดีคือเธอกับสะใภ้อีกคนนึงซึ่งเขาไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ เพราะว่าผู้หญิงคนนั้นทนไม่ไหวออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้ว คือเธอเข้ามาคล้ายๆว่าเข้ามาแทนแล้วก็มาเจอนาร์ซิสซัสหมู่ เรื่องนี้ครูเล่าเนี่ยนะคะ เพื่อให้รู้ว่า เรานะ จะต้อง อยู่กับนาร์ซิสซัสให้เป็น ไม่ให้เขาดูดพลัง ไม่ให้เขาทำให้เรารู้สึกด้อยค่า ไร้ค่า ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่า เราคับข้องใจอะไรบางอย่าง แล้วเราพูดแล้วมันไม่โอเคเนี่ย จริงๆควรจะหาผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ปีแรกคือเคสเนี้ยเขาเก็บความรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่า อยู่บ้านนี้เหมือนคนใช้เธอเล่าว่ามีครั้งหนึ่งที่เธอป่วย คือเธอไม่สบายค่ะ แม่สามีให้คนมาถามว่าวันนี้ ทำไมยังไม่ได้ถู ทำความสะอาดยังไม่ซักผ้า คือโอ้โหนะคะมีเรื่องอะไรอีกมากมายที่คุณจะเจอเมื่อคุณอยู่กับนาร์ซิสซัสนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกตัวเล็กลง ยังไม่ทันเป็นซึมเศร้า ยังไม่ทันต้องกินยาต้านเศร้า ยังไม่รู้สึกแบบโอ้โหแบบจนถึงกับน้ำหนักลดจนถึงอะไรเงี้ยแค่คุณรู้สึกว่าตัวเล็กลง รู้สึกว่าคับข้องใจ คุณต้องหาผู้เชี่ยวชาญช่วยได้ละ จิตแพทย์นักจิตบำบัดหาคนที่พูดคุยเนี่ย หรือมาคุยกับครูมาสะกดจิตมาอะไรเงี้ยนะคะ มาเปิดไพ่เพื่อระบายทุกอย่างออกมา แล้วเราจะมาดูครูจะสอนวิธีอยู่กับนาร์ซิสซัสให้เป็น อย่าเชื่อทุกอย่างที่เขาพูด อย่าเชื่อว่าตัวเองไม่มีค่า อย่าเชื่อว่าตัวเองเป็นภาระ อย่าเชื่อว่าตัวเองต้อยต่ำนะคะ ถ้าเขาทำอย่างนั้นจริงๆ คุณต้องมีวิธีรับมือ เลิกได้ก็เลิก ถ้าเลิกไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้เป็นนะคะ เอาเป็นว่าแอดไลน์มาจองเวลามาปรึกษาครูได้ที่ 0897456111 นะคะ